โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ สดชื่นครับ ไม้ประดับที่สวยๆงามๆของเราฮะ ถือว่าเป็นไม้มงคลด้วยฮะ ว่านนกคุ้มฮะ เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งไม้ประดับนะ สวยงามจริงๆ เป็นไม้มงคลแห่งการคุ้มครองป้องกันภัย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้ มุมกาแฟของน้าเล็กก็เนี่ยแหละไม้ประดับของน้าเล็กที่อยู่ข้างหลังเนี่ย สวยๆเยอะแยะเลยนะ ปลูกทิ้งไว้ เอาไว้ชื่นชมเวลาที่เรา ทำงานเหนื่อยๆนะตื่นเช้ามาก็ผ่อนคลาย ชมไม้ประดับสวยๆวันนี้พามาดูเนี่ย ว่านนกคุ้มฮะเห็นไหม สวยงามฮะนะออกดอกด้วยใบเขาก็สวย ก็เป็นไม้แห่งเรื่องของ การคุ้มครองป้องกันภัยนะ คนสมัยก่อนก็จะปลูกไว้ เยอะแยะเลยนะ เป็นทั้งสมุนไพรด้วยนะ แต่สิ่งที่เราเราเห็นก็คือความสวยงามฮะนะ เห็นแล้วเราก็สบายใจ ผ่อนคลายฮะ ครับผมเช้านี้นะเล็กก็มาแบ่งปันกันอีกสักเรื่องราวนะ เล็กๆน้อยๆนะ ก่อนที่เราจะไปทำงานกัน เชื่อว่า หลายๆคนคงเคย เผชิญกันอยู่นะก็คือเรื่องของความกลัวนั่นแหละ ความกลัวนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคของความสำเร็จ ที่สำคัญเลยนะ เป็นหนึ่งในตัวแปรเลย คนเราจะประสบความสำเร็จหรืออะไรนี่ก็ ถ้ามีความกลัวเข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ก้าวข้ามมันไป นี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะล้มเหลว เด็กๆเรา เกิดมาปุ๊บแม่ก็บอกว่า อย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้นะ อย่าไปนะ ระวังผีหลอกโอ้โห น้าเล็กนี่กลัวเลยกลัวมากๆเลยผี มืดไม่ได้นะกลัวผีมากๆเลย เนี่ย มันเกิดจาก การหลอนทางจิตนะ เอามาหลอกกันทั้งที่ไม่มันก็ยังไม่เห็นยังไม่รู้ว่ามัน ตัวเป็นยังไง และผีมันจะทำอะไรเรา เราก็กลัวไว้ก่อน บางคนก็ จะถ่ายทำ YouTube เนี่ย กลัวคนอื่นเขาจะว่า กลัวคนอื่นเขาจะนินทา กลัวคนอื่นเขาจะ เยาะเย้ยถากถาง เราจะกลัวทำไมฮะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ที่ถูกต้อง เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เรามีความสำเร็จคอยอยู่ข้างหน้า นะ เราอยากจะหาเงินได้จาก YouTube เราอยากจะมีคนรู้จักทาง YouTube นะ เนี่ย เราไปเอา สิ่งเล็กๆน้อยๆมาเป็นอุปสรรคมาเป็นตัวขวางทางเรา งั้น ค่อยๆกำจัดค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ แล้วความกลัวมันก็จะหายไปหายไป แล้วเราอย่าเอาพวกที่ เสียงเล็กๆน้อยๆเสียงน้อยน้อยๆที่มันอยู่ข้างๆหูนะ เอามาเป็นเรื่องใหญ่ มองไม่เห็นบ้างปิดหูบ้าง นะ แล้วเราตั้งใจทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะประสบความสำเร็จ รับรองว่า ทุกคนก้าวข้ามได้แน่นอนนะ ความกลัวก็จะไม่เป็นอุปสรรค อ่ะน้าเล็กก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ฮะ วันละนิดวันละหน่อย หวังว่าเราจะก้าวข้ามไปด้วยกันแล้วเราจะสำเร็จด้วยกัน สักวันหนึ่ง เราจะได้นั่งจิบกาแฟคุยกันครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ